สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องลี้ลับไม่ซับซ้อน วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องราวสุดสยองขนพอง เรื่องราวตำนานเกี่ยวกับผีนางตะเคียน ที่ทุกท่านคงจะเคยได้ยินได้ฟังและเคยได้อ่านเรื่องราวผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะมีเรื่องราวของผีนางตะเคียนเป็นเรื่องราวสั้นๆให้ท่านผู้ฟังได้ฟังในวันนี้ครับเมื่อพูดถึงผีผู้หญิงของไทยที่ชวนขนหัวลุกมากที่สุดก็คงจะไม่พ้นนางตะเคียนที่เป็นผีในตำนานของประเทศไทย มีความเชื่อว่าเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่สิงอยู่ภายในต้นตะเคียน เมื่อชาวบ้านเดินทางเข้าป่าและเจอว่าพื้นที่ป่าในบริเวณนั้นมีความสะอาดตาเหมือนกับมีคนมาอยู่ที่นี่ก็เชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของนางตะเคียน เพราะเปรียบเสมือนบ้านตนเองที่ต้องคอยทำความสะอาดทุกวันครับโดยปกติแล้วไม่มีใครรู้ว่านางตะเคียนจริงๆมีหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ส่วนใหญ่มักจะเล่าออกมาเป็นเสียงเดียวกัน ว่าเป็นผู้หญิงที่มีใบหน้างดงาม มีผมยาวสลวยนุ่งผ้าถุงและห่มสบาย ในขณะที่หลายคนก็บอกว่าพวกเธอแต่งกายเรียบง่ายเหมือนกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในป่าทั่วไป ผีนางตะเคียนเป็นวิญญาณที่ค่อนข้างหวงถิ่นที่อยู่ของตนเองมากครับใครที่คิดจะมารุกล้ำ ก็จะมีอันตรายถึงขั้นอันเป็นไปเลยทีเดียวครับทีนี้ผมจะมาพูดถึงความเชื่อในเรื่องผีนางตะเคียน ในสมัยก่อนมีการนำต้นตะเคียนไปทำเป็นเรือแต่เมื่อความเชื่อเรื่องผีนางตะเคียนเริ่มแพร่หลาย จนคนหลายคนก็เริ่มที่จะเกิดความกังวล ที่จะนำต้นตะเคียนไปใช้งาน ดังนั้นก่อนที่จะมีการขุดต้นไม้ขึ้นมาจะต้องทำพิธีบวงสรวงกันก่อนเพื่อเป็นการขออนุญาตนางตะเคียนเพื่อนำไปใช้ทำบ้านหรือเรือ โดยยังมีอีกความเชื่อว่าเมื่อต้นไม้ถูกแปรสภาพไปเป็นอะไร นางตะเคียนก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นเรือก็จะกลายเป็นแม่ย่านางเรือมีเรื่องเล่ากันอยู่เรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดน่านเมื่อมีคนไปตัดต้นตะเคียนที่เคยเป็นสถานที่บูชาของผู้คนในหมู่บ้านไปสร้างบ้าน นับแต่นั้นเป็นต้นมาก็เกิดอาถรรพ์มากมายในบ้านหลังนั้น เล่ากันว่าคนที่อยู่อาศัยมักจะตายโดยไม่มีสาเหตุไม่ว่าจะเป็นลูกบ้านหรือคนที่มาเข้าอาศัยต่างก็เชื่อกันว่าเป็นผีที่มาเอาชีวิตไป หลายคนก็เชื่อว่ามันเป็นเพราะผีนางตะเคียน เพราะเจ้าของเดิมตัดต้นไม้มาใช้ไม่ได้ทำพิธีขอให้ถูกต้องครับ อีกเรื่องหนึ่งคือศาลเจ้าแม่ตะเคียน เป็นเรื่องเล่าปากต่อปากกันมาหลายชั่วอายุคน เป็นศาลที่อยู่ในวัดหนองผักชีตั้งแต่คราวสร้างวัดช่วงแรกๆ ในสมัยก่อนวัดแห่งนี้เป็นแค่ทุ่งนากว้างๆ ชาวบ้านเล่ากันว่าแต่ก่อนวัดนี้มีป่าล้อมรอบ โดยด้านหลังจะเป็นที่อยู่ศาลเจ้าแม่ตะเคียน ในสมัยนั้นเป็นที่หวาดกลัวกันมากครับ เพราะมีผู้คนโดนหลอกหลอนกันมากมาย ในขณะเดียวกันก็ให้โชคแก่ผู้ที่แสดงความเคารพ แต่เมื่อเจ้าวาดได้สร้างศาลขึ้นมา เจ้าแม่ตะเคียนก็ไม่ได้โผล่มาหลอกหลอนใครอีกเลยครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของผีนางตะเคียน เป็นตำนานสุดสยองที่คนไทยหลายท่านคงจะคุ้นหูคุ้นตากันมาบ้างแล้วนะครับ ฝากติดตามรายการเรื่องลี้ลับไม่ซับซ้อน ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ